ก็ต้องขอกล่าวสวัสดีทาง YouTube ทุกท่านกันด้วยนะครับ กับช่อง เฟิร์สChannel ความรู้สื่อสารของโทรศัพท์นะครับ วันนี้ผมจะมา รีวิวนะครับ เป็น Flash Drive นะครับ เป็น ของรุ่นของ Samsung นะครับ อันนี้2 TB นะครับทุกคน2 TB นะครับนี่ครับ โอเคครับของ Samsung นะครับ ผมจะมารีวิวนะครับการ ใช้งานนะครับ กับ ขั้นแรกนะครับ อันนี้ผมแกะออกจากถุงที่เขาแพ็คมาให้แล้วนะครับนี่ครับ อันนี้ชื่อของผมนะครับผมขอเอาถุงออกก่อนนะครับ นี่ครับมันจะมี ผมสั่งไปนะครับ วันที่ประมาณวันที่10นะครับ วันที่10ได้ของวันที่16นะครับ6วันเต็มๆนะครับทุกคน นี่ครับมันจะมีอย.มาเรียบร้อยนะครับ ตามมาเรียบร้อยนะครับ2 TB นะครับทุกคน ผมแกะดูนะครับ อันนี้ 3.0 นะครับ มันจะดีที่ตรงเขา ทำมาอย่างดีนะครับ อย่างนี้นะครับ นี่นะครับทุกคน นี่ครับ นี่นะครับ นี่นะครับ นี่ครับ มันก็น้อย นิดเดียวครับ อันนี้เป็นประมาณ ตรงที่ร้านนะครับ เดี๋ยวจะ แปะเอาไว้ให้ทุกคนดูนะครับ นี่ครับ ตรง มุมหัวนะครับทุกคน นี่ครับ มันเป็นแบบ 3.0 นะครับนี่ แบบ 3.0 นะครับ ครับ ผมมารีวิวนะครับ การแกะ การเขาแพ็คของมาดีไหมนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ ผมจะมา ทดสอบว่ามันจะเต็ม2 TB ไหมนะครับ ที่เขาบอกว่า เขาบอกว่า2 ทบ ที่ผมไปอ่านรีวิวมาเขาบอกว่าไม่เต็ม2 ทบนะครับจริงหรือไม่นะครับ เดี๋ยว คลิปหน้านะครับ ผมจะมา รีวิวนะครับว่ามันจะจริงหรือเขาจะพูดปลอมนะครับ คลิปนี้นะครับ ผมก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ ถ้าทุกคนชอบใจคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปกันต่อไปด้วยนะครับ คลิปนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ